สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมาเล่น map มินิเกมฆาตกร Minecraft เพิ่งสมัคร Xbox ใหม่ๆนะจ๊ะจูๆแล้วก็ซื้อ Minecraft แถมมา <laughs> ไหนดูซิว่าผมจะได้กลายเป็นฆาตกรสักครั้งไหมผมเล่นมาหลายรอบแล้วแหละพยายามอัดคลิปด้วยเสียงมันดังเกินไป โอ้ my gosh ว้าว เย้ เอ้ยยู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูด้วยยู เจ็ด เฮ้ ผมไม่ผิด ขอเดี๋ยวควิก อุ้ย ใครมันเป็นฆาตกรวะ <laughs> ใครมันเป็นฆาตกร หาใหญ่เลยนี่หากันใหญ่เลยนี่ แหม หาใครคนมีธนูก่อน โอ้ยเชี่ยโอ้ย ดูมันเล่นตามกันเนี่ย ต้องตีเนี่ยเก็บให้ได้ธนูแล้วเอาไปสอยว่ะ ฝนแม่งก็ตกดังเกินสัตว์ อย่าเด้อย่าเด้ ตบปากแตกได้ เช็ดเจ็ เร็วดีนี่ พวกแม่งมีธนูกันหมดแล้ว ไอ้สัตว์อุ๊ยสิบพอดี ได้ธนูอันนึง เอาไอ้ควายสิบเอ็ดหรือเปล่า โทษครับตบปากก่อนปั๊บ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 แปะใช้ปากตบปาก เนียนเดียน ยังไม่มีใครจับฉันได้เลย ไม่รู้ว่าทำไม โอ้ เอ๊ะ ไอ้เหี้ยต้องฆ่า เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไม่ไม่ไม่เหี้ยจะบอกเลย เอาแม่แม่แม่มาฆ่ากูมาฆ่ากูมาฆ่ากู ช่างแม่ง แกมึงอ่านมาฆ่าฉัน แก แก ทำไมแกถึงทำแบบนี้กับฉัน ชิไม่งอมึงเดียว หาโอกาสค่ะ <laughs> พายุเข้าได้ดีจังเลยแม่งเอ้ยไม่ได้เสียงกูเลยต้องตะโกนตะโกน เนี่ย ไปเลยไปเลยเนี่ย ไม่ได้เสียงเกมรับเรฟรีเฟรนลดเสียงเกมแล้วก็เพิ่มเพิ่มลดลดอยู่หันแหละสัตว์ ไม่ได้ดาบโอ้ โอ้ โอ้ อย่าเด้อมึงอย่าใครฆ่ากู ไม่ยอมให้มึงฆ่ากูหรอก กูวิ่งตามมึง
มึงงงคุณชาลีวะ
ใครตายนะ ใครมันคือใคร ใครวะ เลงนะเพื่อนนะไม่ฆ่าดักกูเลงนะนะ โอ้ย
น้องฟ้าด่าคน
เว้ยแตกหนึ่งสวยไม่สวยเย้ เย้ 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 ฉันเอง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ